การออกภงด3และภงด53เพื่อยื่นทางอินเทอร์เน็ตในโปรแกรม Smartbiz 366 ไปที่ FinGL ค่ะ และมาที่รายงานภาษีทางด้านขวา เลือก Config ภงด3และเลือกเดือนที่จะยื่นภาษีคือเดือนมกราคมค่ะ กด Sync ค่ะ แบบยื่นรายงานภาษีค่ะจะแสดงเลขที่ของผู้เสียภาษี ชื่อ ที่อยู่ เดือนที่ต้องการยื่นภาษีคือเดือนมกราคมค่ะ โดยยื่นภาษีตามมาตรา 3 เตระสะ ยอดเงินทั้งสิ้นคือ 1,500 บาท ภาษี 45 บาทค่ะ เมื่อเสร็จสิ้นแล้วให้กดบันทึกค่ะ กดโค้ดค่ะ และไปที่รายงานภงด3ค่ะ ในรายงานเลือกปี 2025 ค่ะ ดูงบตั้งแต่เดือนที่ 1 มกราคมเท่านั้นค่ะ และวันที่ยื่นภาษีคือวันที่ 15 กุมภาพันธ์ค่ะ และให้กดซิงค์ที่มุมขวาบนค่ะ ได้รับรายงานภงด3แล้วให้กดตกลงค่ะ แบบยื่นรายการภาษีเงินได้หัก ณ ที่จ่ายภงด3เป็นการยื่นภาษีของบุคคลธรรมดาค่ะ โดยจะมีข้อมูลเลขประจำตัวผู้เสียภาษีอากร ชื่อ ที่อยู่ เดือนที่จ่ายเงินได้พึงประเมินคือเดือนมกราคม ยอดเงิน 1,500 บาท และภาษี 45 บาทค่ะ ต่อไปจะทำการขอแบบรายงานใบแนบภงดค่ะ เมื่อได้รับรายงานแล้วกดตกลงค่ะ ใบแนบภงด3จะแสดงข้อมูลเลขที่ประจำตัวผู้เสียภาษีอากร ชื่อที่อยู่ วันเดือนปีที่จ่ายภาษี ประเภทเงินได้คือค่าซ่อมสินค้า อัตราภาษีร้อยละ 3ค่ะ กลับมาที่หน้าโปรแกรม Smartbiz ค่ะ เราจะทำการออกรายงานภงด53โดยไปที่รายงานภาษีทางด้านขวาค่ะ เลือก Config ภงด53เลือกเดือนที่จะทำการยื่นภาษีค่ะ กดตกลง และกดซิงค์ค่ะ แบบยื่นภงด53จะระบุเลขที่ของผู้เสียภาษี ชื่อ ที่อยู่ และการนำส่งภาษีตามมาตรา 3 เตระสะ เดือนที่ทำการยื่นภาษีคือเดือนมกราคมค่ะ ยอดเงิน 2,800 บาท และภาษี 84 บาท เมื่อเสร็จสิ้นแล้วให้กดบันทึกค่ะ เมื่อทำการ config เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะไปออกรายงานภงด53ค่ะ ปีที่ทำการออกรายงานคือปี 2025 เลือกดูงบตั้งแต่เดือนที่ 1 มกราคมค่ะ วันที่ยื่นภาษีคือวันที่ 15 กุมภาพันธ์ แล้วกดซิงค์ที่มุมขวาบนค่ะ กด Yes เมื่อได้รับรายงานแล้วให้กดตกลงค่ะ แบบยื่นรายงานภาษีเงินได้ภงด53 เป็นการยื่นภาษีของนิติบุคคลค่ะ โดยจะมีข้อมูล เลขประจำตัวผู้เสียภาษีอากร ชื่อผู้เสียภาษีที่อยู่ และนำส่งภาษีตามมาตรา 3 เตระสะ จำนวนเงิน 2,800 บาท ภาษี 84 บาทค่ะ ต่อไปจะออกใบแนบภงดค่ะ กดซิงค์แล้วกดตกลง ใบแนบภงด53 นะคะ ก็จะแสดงข้อมูลเหมือนกับใบแนบของภงด3เลยค่ะ